สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดขอบสนามวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะฮะไม่พลาดทีเด็ดดีๆนี้สามารถกดติดตามกด subscribe เข้ามาได้นะครับโอกาสถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็คัดมาแล้ววันละสองคู่วันละสองตัวเปอร์เซ็นต์โอกาสชนะเยอะมากนะครับตามกันมาได้เลยนะฮะค่ำคืนนี้เราจะไปที่แชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะเป็นเวสต์บรอมวิชอาร์เบียนเปิดบ้านพบเบิร์สลีย์นะก็เวสต์บรอมวิชอันดับสี่นะเบิร์สลีย์กับสามเบิร์สลีย์ปีนี้ฟอร์มดีนะเวสต์บรอมวิชต่อปปนะเนี่ยลบห้านะครับมาดูหกเกมหลังเมื่อเจอกันหน่อย นะกระทัดรัดหน่อยนะครับล่าสุดเสมอมา ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ ศูนย์ศูนย์ นะครับโอ้โหจืดชืดเหลือเกินนะเบิร์สลีย์ชนะด้วย สองหนึ่ง เวสต์บรอมชนะ หนึ่งศูนย์ และเสมอ สองสอง แล้วก็เป็นเวสต์บรอมวิชอาร์เบียนชนะเบิร์นลีย์ สี่ศูนย์ นะโดยรวมเวสต์บรอมดีกว่านะชนะสองในหกเกมหลังและเป็นเบิร์สลีย์ชนะเกมเดียวนะ ก็คิดว่าสูสีเหมือนกันราคาปปลองเบิร์สลีย์ได้นะเว้ย ขอดูฟอร์มหน่อยเจ้าบ้านเป็นไงนะครับห้าเอาหกเกมหลังแล้วกันเวสต์บรอมเสมอวีแกน หนึ่งหนึ่ง เสมอฮันเดอร์ฟิลด์นะ สองสอง มีแพ้ดาร์บี้ หนึ่งศูนย์ นะเปิดบ้านชนะฮาวซิตี้ ห้าสอง อ่ะเออแบบนี้ใช้ได้เลยแล้วก็เสมอคาร์ดิฟนะแล้วก็มีแพ้แบ็กเบิร์นโรเวอร์ฟอร์มไม่ดีว่ะหกเกมหลังล่าสุดนี่แพ้ถึงสองนะแล้วก็เสมอถึงสามเก็บชัยได้เกมเดียวนะครับค่อนข้างฝืดนะอืมเวสต์บรอมวิชลองได้นะขอดูทีมเยือนหน่อยเอาหกเกมหลังนะมา เบิร์สลีย์ล่าสุดชนะมิวอล สองศูนย์ ชนะวีแกน ห้าหนึ่ง ชนะชูบรี หนึ่งศูนย์ นะเสมอแบ็กพูล สามสาม เสมอฮาว หนึ่งหนึ่ง แล้วก็มีแพ้วัตฟอร์ดครับโดยรวมดีนะเว้ยเก็บชัยสามเกมหลังล่าสุดด้วยเสมอสองไม่หลุดแพ้เกมเดียวนะผมคิดว่าราคาปปอลองแม่งเลยคู่นี้มั่นใจเบิร์สลีย์เสมอได้นะโอกาสแพ้น้อย เบิร์สลีย์ปีนี้นะเปิดมาเจ็ดเกมนะแล้วก็ต่อไปถึงหกครั้งนะครับโอกาสบวกถึงสามนะแพ้ไปสี่ลบหนึ่งก็ถือว่ายังใช้ได้ครับโอกาสบวก สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนเวสต์บรอมวิชปีนี้นะโอ้โหโดยรวมแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะก็เปิดตลาดมาเจ็ดเกมต่อไปหกครั้งอ่ะได้สองเกมอ่ะเสียไปห้านะติดลบสามนะโอกาสบวก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เองเอาเป็นว่าคู่นี้เชียร์เบิร์สลีย์ดีกว่าเปอร์เซ็นต์เยอะกว่านะครับผลงานโดยรวมดีด้วยนะครับผลงานเจอกันมาไม่ขี้เหร่มีโอกาสออกเสมอสูงนะกดสกอร์ต่ำติดไปด้วยนะครับคู่นี้ลองเบิร์สลีย์สกอร์ต่ำครับ ส่วนคู่ที่สองฮะยังอยู่ที่ฟุตบอลไอซ์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับก็น่าสนใจนะครับเป็นเดอร์ริซิตี้เปิดบ้านพบ ยู ซี ดับลินนะครับคู่นี้เจ้าบ้านต่อประมาณสองลูกนะเนี่ยติดลบสองนะครับแล้วก็มีครึ่งลูกครึ่งครบสองที่เจ้าบ้านนะนะ หกเกมหลังล่าสุดเดอร์รี่เก็บชัยต่อ ยู ซี ไปได้ หนึ่งศูนย์ เปิดบ้านถล่มไป เจ็ดหนึ่ง นะไปเยือนชนะ สองศูนย์ ไปเยือนชนะ สามหนึ่ง มีเสมอ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ไปเยือนชนะ ยู ซี ดับลินอีก สองศูนย์ เดอร์ริซิตี้หกเกมหลังล่าสุดเก็บชัยถึงห้าเสมอหนึ่งและไม่เคยแพ้เลยนะครับว่าทำไมต่อเยอะจังฟอร์มดีมากนะเฉลี่ยแล้วตอนนั้นนะก็ยิงเกินสองลูกนะสามลูกเนี่ยสองลูกเจ็ดลูกนะเชียร์ได้นะครับมาดูฟอร์มเจ้าบ้านกันหน่อยเอาหกเกมหลังเนาะ เดอร์รี่ซิตี้ล่าสุดชนะเชลบอล หนึ่งศูนย์ เปิดบ้านชนะคอกซิตี้ สองศูนย์ มีเสมอ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็เสมอแชมร็อก ศูนย์ศูนย์ เสมอดันดาว หนึ่งหนึ่ง แล้วก็เปิดบ้านชนะโอลิเวอร์นะเจ็ดประตูต่อศูนย์ ผลงาน หก เกมหลังล่าสุดยังไม่แพ้ใครเลย เก็บชัยถึงสาม เสมอสามนะเจ้าบ้านโหฟอร์มดีไป อาดูทีมเยอะกันหน่อย วันนี้โดนเขาต่อซะเยอะเลย หก เกมหลังดีไหม หก เกมหลังล่าสุดสำหรับ ยู ซี ก็ชนะกันเว สามสอง นะฮะ มีแพ้นะเซนต์แพทริกนะ หนึ่งสอง มีชนะนะครับฟิลฮาม สองหนึ่ง มีเสมอนะด็อกเฮด้า หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็มีชนะนะครับคอกฮิลนะเซลติกเนี่ยสามประตูต่อศูนย์ แล้วก็มีแพ้เชลบอล สองศูนย์ นะครับ หก เกมหลังล่าสุดชนะสามนะ เสมอหนึ่งแพ้สอง ฟอร์มใช้ได้เลยไม่น่าเกลียดด้วยนะ เชียร์ได้เหมือนกันนะครับ มาดูนะปีนี้เดอร์รี่ซิตี้นะแข่งมา ยี่สิบเจ็ด เกมนะ เปิดตลาดมา ยี่สิบเจ็ด ราคานะครับ ต่อไป ยี่สิบเอ็ด ครั้งอ่ะ ก็บวกไป สิบสาม เสมอหนึ่ง โดนไป สิบสาม นะครับ ก็ทรงๆเจ้านะ เสียน้ำนิดหน่อย สี่จุดแปด นะครับ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์จุดสิบห้า นะ เออ ส่วน ยู ซี ดับลินก็ แข่งมา ยี่สิบเจ็ด เกม ไม่เคยต่อใครเลยนะ <laughs> เป็นทีมรองที่ได้เงินดีนะเว้ย มึงดูเด็เฮียแม่งได้ไป สิบสาม ครั้งอ่ะ เสมอหนึ่งนะ แล้วโดน สิบสาม เจ้าเจ้านะ ราคาเท่ากันเลยนะ เอาเป็นว่านะครับ ถ้าอยากได้ตังหูหนึ่งนะ ผมว่าอยู่เจ้าบ้านลูกครึ่งครบสองดีกว่านะครับ ถ้าสองลูกผมคิดว่าเจ้านะ เอาเป็นว่าเชียร์เดอร์ริสตี้นะในบ้านลูกครึ่งครบสองกินหูหนึ่งได้นะครับเผลอๆแม่งมี สามศูนย์เลยนะ เชื่อเลยว่ายิงได้ครับ ก็ทีเด็ดสองคู่นี้ไม่พลาดนะตามกันมาได้คู่แรกลองเบอร์สลีย์นะ คิดว่าเสมอได้ว่ะ จะเออเล่นดีอ่ะนะต่อให้มาเยือนนะครับส่วนคู่ที่สองเดอร์ริสตี้ครับฟอร์มดีมากช่วงหลังยังไม่แพ้ใครเลยเก็บชัยได้เยอะด้วยนะครับมีความมั่นใจเล่นในบ้านอีกนะครับสองลูกหน้ามีนะเชียร์เดอร์รี่ซิตี้ได้เลยชอบทีเด็ดแบบนี้ตามกันมาได้ราคาน้ำดีที่สุดในประเทศแล้วไม่พลาดนะครับคลิกลิงก์นะเข้ามานะครับชอบราคาไหนไฮไลท์มีให้ดูฟรีทุกคู่นะก็บางทีถ้านอนดึกไม่ได้ครับก็หลับไปเลยนะตื่นมาดูไฮไลท์นะครับรับทรัพย์รับทรัพย์ถอนได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยสวัสดีครับ